สวัสดีครับผม อยู่กับช่องผู้ BaoThongbai channel ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมมา reaction คลิปของพ่อใหญ่เผิงนะครับเพิ่นได้ไปเที่ยวปราสาทครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม
มีค่าคาถาบูชา หลวงปู่ครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่ารัตนัต รัตนัตตยานุภาเวนะสุภัททมหาเถรานุภาเวนะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภสิทธิเตโช สิทธิทะโน ชโยชโยปิโยปิเยโหตุสัพพทารักขันตุสุรักขันตุสาธุสาธุสาธุ เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานตามปรารถนาเทินพนะ ถ้าพี่น้องขึ้นมาเบิง อันนี้ทางขึ้นอันนี้เป็นด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันออกทางขึ้น พี่น้องยางมาเบิง นี่ครับทะลุพุ่นเลยครับ ซองสอดจากกันปัด นี่ผ่านเข้ามาประตูปุ๊บ คนโบราณคนยุคเก่าๆคนสร้างได้จังไดครับ โอ้เก่งอีหลี รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทั่ว แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศแต่ไม่ทุกวัยเบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวยเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเพิงเนี่ยนะพี่น้องเด้อ แอนปราสาทหิน พินสะเดาข้าวหอมดีบารมีหลวงปู่เครื่อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุคนยินดีต้อนรับเข้ามาช่องโลกของเพิง มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิงปราสาท ปราสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่ อยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุด เก่าปานใดนะผมก็บ่ฮู้จักสิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศครับมาครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ปราสาทหิน สิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง อันนี้ทางขึ้นอันนี้เป็นด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันออกทางขึ้น พี่น้องย่างมาเบิ่ง นี่ครับทะลุพุ่นเลยครับ ซองสอดจากกันปัด นี่ผ่านเข้ามาประตูปุ๊บ คนโบราณคนยุคเก่าๆคนสร้างได้จังไดครับ โอ้เก่งอีหลี เป็นทำเป็น ความเก่าแก่ของหิน เพิ่นจมขึ้นได้จังไดสมัยก่อน สมัยก่อนบ่มีบ่มีรถเข็นเนาะ โจมขึ้นมาได้จังไดผมมาเก่งเก่งเก่งคนยุคก่อนภูมิปัญญาเพิ่นบ่ธรรมดา เอามาทางนี้แหละเป็น นี่ครับคล้ายๆเป็น <coughs> งาม วัดสักกำแพงใหญ่ ครับรูป หลวงปู่เครื่อง สุภัทโท นี่เป็นของเก่า เก่งเก่งครับนี่เป็นในนี่คล้ายๆ คล้ายๆบริเวณในไม่ในบริเวณเอียงสักอย่าง ผมก็บ่ได้ สอบถามเพิ่นว่า เพิ่นสร้างขึ้นปีเท่าใด พาพี่น้องเบิ่งภาพซื่อบรรยากาศ มามา มันแคบๆคนก็มาเที่ยวมาเบิ่งหลายอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นก้อนอิฐใหม่ ลักษณะ เบิ่งข้างนี้มาเบิ่งข้างนี้ เก่งเนาะ <coughs> คน บริเวณอีกมาอีกด้านหนึ่งตัวนี้จะเป็นจุดกลาง นะเก่งครับ งามสวยสดงดงาม อันนี้ที่มันสร้างขึ้นใหม่ เจ้าน้อยสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งพูน <coughs> พระนาคปกครับ นี่คือ ความสวยงาม ของวัดสระ กำแพงใหญ่ งามครับพี่น้องเพิ่นก็ก่อสร้าง ก่อสร้างนั่นก็มี นี่ครับหลังจาก ครับหลังจากกราบแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งสังขาร ที่มีค่าคาถาบูชา หลวงปู่ครับตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่ารัตนัต รัตนัตตยานุภาเวนะสุภัททมหาเถรานุภาเวนะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภสิทธิเตโช สิทธิทโน ชโยชโยปิโยปิเยโหตุสัพพทารักขันตุสุรักขันตุสาธุสาธุสาธุ เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานตามปรารถนาเทินพนะ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ ลูกหลานขอกราบอนุญาตประทานอภัย หากล่วงเกิน ขออนุญาตถ่ายรูปหลวงปู่ เป็นสังขารจริงถือ แผ่นทองปิด หลวงปู่เครื่องสุภัทโท พี่น้องเบิ่งรอบๆ เป็นรูป นะครับรูปหลวงปู่มา นี่ภาพวันนี้ภาพพี่น้องเบิ่ง แบบสบายสบายช่องโลกของเพิง นี่ครับหลวงปู่นาค หลวงพ่อนาคปรก พันปีวัดสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษโอ้พันปีเลยเลยพี่น้อง นี่ครับ รูปหุ่นหลวงปู่ ตอนนั้นผมมาประมาณปีสี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละถ้าจำบ่ผิด หลวงปู่เพิ่นยังบ่ละสังขารตอนนั้น มาประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบแปดจำบ่ผิด หลวงปู่ยัง ยังตอนนั้นก็ยังอาพาธอยู่ เอาพี่น้องเบิ่ง สบายสบายสงบสงบงาม หลวงพ่อนาคปก งามสวยงาม บริเวณรอบๆ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมา แต่ผ่านมานี่ก็มากราบหลวงปู่เด้อครับ นี่ครับ เจ้าคุณปู่พระมงคลวุฒิหลวงปู่เครื่อง นี่สองเถ่าในนั่งอยู่นี่
เป็นจังใดเนาะครับ เบิ่ง reaction ช่องของพ่อใหญ่เผิ้ง ก็ได้จบลงไปแล้วครับ ได้พาไปเที่ยวปราสาทเนาะครับเนาะ จังใดคลิปนี้ก็ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ก็ฝากไปเยี่ยมชม ช่องของพ่อใหญ่เผิ้งนำกันกันครับ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เผิ้งคือกันเนาะครับน้องพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ คลิปนี้บ่ได้เฮ็ดให้ คลิปให้เมืองครับเลยมา reaction ของ ช่องพ่อใหญ่เผิ้งให้เมืองเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับ น่าจะพอกันไหมครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม บ๊ายบายครับผม